สวัสดีค่ะ สิไปส่งมันก่อน ส่งไสแหน่คะ
ได้หาถุงนี่ลอย
มีชื่อแล้ว
บ่มีไปให้ลูก
คนไม่ทำบักโง่คน
จักยากสื่อ
กู
เลย
จ้ะ
ละทงละทงโลดใจแดด
ซุย
นี่ของมึงนี่
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ
นี่ใจะดีซื้อหาย
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ร่ำรวย ๆ เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ปิดการขายที่เหลือให้ใครบ้างครับนะ
ไอ้ยี่
ว้าว
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อปีไข่ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ที่เหลือให้ใครครับเดี๋ยวถามพี่เป็นคนมาเป็นไทยไพ่นะ
อืม
อืม
ผาแดงๆอยู่ใส่
ครับพี่เงินเข้าเรียบร้อยครับ
มีช้อนยังผาแดงอยู่
จะได้ไปส่งรวดเดียวจบนะคะ
โอ้จริง
มาสอบผาแดงกูเด้อ
อืม โทรศัพท์ไผนี่ โทรศัพท์ไผนี่
อย่าโทษชัดถ้าห่าง
เศษมั่ว
เหยียบแน่เป็นโทรศัพท์เฮา
เหยียบนะ
เขาเหยียบมันหมุนอยู่
โอ้ย สองผัวเมีย
บ่อยาก
ไปส่งก่อน เอารถซาเล้งก่อนค่ะ ขับซาเล้งไปส่งนะคะ ยายเงิง ยายจ่อย ก็สามเกลอ สามพี่น้อง คนมาอ้วนคนมา
กูละโลกห้องนี้เออ
ก่อน
นี่คอนกูละโลกเพิ่ง
มาโลด
ตัวใดมีชื่อวะ เป็นหยังพัดลมน่ะ
ตัวนี้ก็แม่นบ่พอ
เออน่ะ เอามาธงเดียวนั่นแหละ บ่แต่ธงเดียวน่ะมา เออ โอเค ห้าถุง
เอาไปจะทงได้นี่
ห้าถุง
อีดามอีตวนไปได้แดงอีซุยอีจอยโจ๊ก
ค่ะ เจ๊แป๊บนึงจะพาไปไสขึ้นมานี่ก่อน ขึ้นมานี่
อะไรครับ
หมาไผ
บักสั้นอะไรเขา
หมาขวง นี่เอามานี่
ฮะ
สามเกลอไอ้น้องเจ้า
อ้า
สามถุงเด้อแม่นหาเด้อ
ได้รับข่าวดีอีกแล้วค่ะ ขอบคุณละลายๆเด้อพี่เด้อผู้ใหญ่ใจะดีเด้อ
เอาลงไปเองเด้อบ่ได้เอาไปส่งเด้อค่ะ
เออบ่เป็นหยังจักถุง
สามันมีบ่มีชื่อดอกหาเมืองทงบ่มีชื่อ
ของใครแน่จังหวะ
เออ
จ่อย
ซอย
กูจะไปหาอีตวนเลย
เออ
พอกูสิไปพุ่น
ยายอินต่วนกับเจดามทางไหนมีชื่อเบิ่งมีชื่อบ่
ต้นน้องของใครวะลุยแต่บ่เนี่ย
ชุยโอเค
ลุยอ๋อ
นั่นแหละค่ะสามถุงนั่นแหละ
ผู้ใหญ่ใจะดีทางใดเนาะ
เจดามหนึ่งถุงเจอินต่วนหนึ่งถุงแล้วก็เจเสด็จหนึ่งถุงจักบ่รู้ค่ะผู้ใหญ่ใจดีเลยก็
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจะดีเด้อที่เมตตาลูกน้องๆลูกหลานขอใหายอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อกิจการงานหงเฮืองค่ะ
ค่ะจะสิเข้าบ้านใหญ่บ่หรือว่าสิไปไส
บ่เอามึงข่าวเลยเด้ ออกมาแทกหน้าแล้วก็ข่าวเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปส่งเพิ่นต่อ
อ่ะสิไปถ่ายคลิป
มันก็สิไปส่งอีซุยแล้วก็สิมาเลย
ฮะ
ไปไสเบิดเนาะ ซุย ยาย อยู่บ่เด้
หายเบิดแน่
ไปไสเบิด
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยเด้ ย่างซื่อๆก็เมื่อยเด้ เฮ็ดหยังก่อ
เอาลูก
อ้อ แน่ขายบ่ได้ซ้ำนี่ขายให้แน่ โอ้ย ยายเงิงไปไส
ในเรื่องขึ้นเรื่องพ่อใหญ่แหละ
ฮะ
ในเรื่องขึ้นเรื่องพ่อใหญ่
อยู่สองพ่อลูกนี่
แม่น
เอามันมาส่งกับผู้ใหญ่ใจดี
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
นี่เขียว
อันนี้ มันในสวนเนี่ย
แม่นขุดมานี่แล้วก็ขายมานี่แล้วก็ส่งมานี่
คือไว้เด้อ คือไว้เด้อ
ห้วย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะอุดหนุนค่ะ ส่งหายังอีกสิไปส่งชาจอยไปนี่
นี่ โอ้ไปแล้วจอยต่อย
อืมจะน่าอยู่เฮือนเลยบอก
อยู่อยู่ที่
โอ้ยมันไปหลอกหาผู้ชายเลย
<laughs>
ผู้ชายแห่งกะลาอยู่ช่วงนี้
ทำเลยมัน ทำเลยยันมัน
อ๋อมันตื่นแต่เลิกมันก็ไปแต่เช้าแล้ว
อืมเจ้าเดี๋ยวไปได้เลิกเลยนะ
ตื่นมาปฏิเห็นมัน
มันสบาย
นี่ซุยไปใส่นี่
ไปเน่าค่ำบ่ มันไปเน่าค่ำ
บ้านไหนสิ
แม่น
อ๋อไปแห่แล้วอีกเลย
อืม
ที่แม่นดูแห่เนาะ
<laughs> มันบ่สำบายก็เลยให้เบิ่งโทรศัพท์
มีเคียว
อย่างน้อย
เสร็จแล้วค่ะส่งบ้านสะสุยนางอยู่นางไปนาหัวคามไปกินเอื้อยโพสสี ข้าวกาสี ไปส่งอ่าให้สาวจ่อยเนาะ สาวจ่อยคนงามน่าจะอยู่ประเดี๋ยวอยู่แต่แม่นางบอกว่า สาวจ่อยคนงาม นางไปเผาผู้ชายทางใดน้อนี่ มาอยู่กับแม่นางอยู่กันยังคายได้ ผู้บ่าวมาเตะตะกร้อ โอ้ยเขาเปิดเพลงพี่น้อง ตายแล้วติดข่าวเพลงมาจากติดลิขสิทธิ์มาจากนี่ อันนี้ตรงประมาณสองโลนี่ เอาขออนุญาตด้วยค่ะ ยาย เบิ่นเกือบ ไปใส่ว่าหลอกอีกได้ อ้าวหลอกพี่น้อง ไปใส่วะ <laughs> บ่เห็นนางซ้ำ ไปใส่แม่ก็บ่เห็นลูกก็บ่เห็น ลูกนี่ไปหาผู้ชายบ่ต้องสงสัยดอก บ่เห็นแล้วก็เอามือแค่นั้นแหละ โทรหาก็บ่รับสายพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งหันเทิงเพราะว่า อ่าบางทีแม่นางอยู่หันเนาะอืม ไปขึ้นค่ะ บ่อยากเอามือได้ขี้คร้านขึ้นมาส่งหลายรอบได้นี่ ไอ้เก้านี่ นางไปนี้แม่นบ่มีบ่ ถามก่อน เขาซี้มาว่าอยู่นี่ ใช่อยู่ไส เด้ ยายกะลอยแม่นบ่หั่นน่ะพี่น้องนาง มานี่แน่มานี่แน่ อ๋อเจ็บหัวเข่า <laughs> โอ้ยไปหาอยู่เฮือนบ่เห็น เอามันมาส่งเพิ่นนี่ มาส่งอีพุ่นก็ส่งลูกไปไสหวายายอีจ้อยไปไสอีจ้อยไปไสไปหาผัวเอาเมื่อไหวบ่เดี๋ยวไปไหวเฮือนให้ดูโอ้ <laughs> นักเราเอาบ่ได้โอเคเดี๋ยวไปปาไปเฮือนให้ดูอืมๆเห็นลอกเฮือนซะดอกเกี่ยวบ่มีพายุลอกเฮือนอีกเออไปใส่นอกว่ะอืมเดี๋ยวไปปาเฮือนให้ดูโอเคอืมเด็กน้อยลิ้นพี่น้องหลายคนก็ไปตาเล่นอยู่แล้วเนาะโอ้อีกับเล่นอยู่พี่บ่อืมแต่แม่นเลิศเนาะนางว่าเอาเมื่อไว้เพื่อนให้แน่เนาะนางอันเจ็บขามันหนักนางว่าก็เลยสิเอามาปาไว้เฮือนให้เนาะคันสิปาในประตูคันสิปาไว้นี่ก็งัวคือสิบ่เข้ามากินดอกติเนาะเออปาไว้นี่แหละหอยไว้บ่วะหอยไว้บ่หอยไว้นี่แหละคือสิบ่ตกดอกติไปหอยประตูพุ่นแหละพี่น้องมันต้องมีบ่อนหอยแหละหอยไว้ในประตูนี่แหละนี่โอ้ยหอยบ่ได้โอเคหอยไว้นี่ค่ะนี่นี่คือสิบ่ตกดอกเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนนะคะห้าสี่เมื่อซะก่อนบัดนี้สิไปส่งใส่ต่อเนาะยังบ่รู้โอ้ยเขาเปิดเพลงอยู่ว่าเขาบุดบ่จักนี่ส่งสาวซุยเจไซเดเจดามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยผิดอันนะคะสาวจอยเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆเนาะที่อุดหนุนมันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออิหยังของเขาวะ